วันพักผ่อน นักตบลูกยางเนเธอร์แลนด์ เที่ยวเมืองไทยก่อนอวดภาพโชว์แฟนทั่วโลก ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันในการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพนักตบลูกยางระดับโลกที่เดินทางมาแข่งขันในบ้านเราถือโอกาสใช้เวลาพักผ่อนช่วงที่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันออกตระเวนเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆในกรุงเทพ ล่าสุดนิก้าดันเริบ มาริสแจสเปอร์ บริตบอลเกิดและเอลินทิมเมอร์แมนสี่นักตบลูกยางทีม volleyball หญิงถือโอกาสเดินทางไปเที่ยวชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว ก่อนอวดภาพในโลกออนไลน์สำหรับทีม volleyball หญิงเนเธอร์แลนด์ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์โลกหลังจากที่ทะลุผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยจะไปพบกับญี่ปุ่นทีมแกร่งจากเอเชียต่อไป